122.4
22.4
รัดกง 22 นะครับ นี่นะ
122 ลบ 22
มาพอดีเลยปีนี้
เห็นเลย
โอ้ พอดี
ซื้อมาใหม่อีกแล้ว เนี่ย เสียซื้อมาใหม่อยู่ เดี๋ยวอยู่ดาก อยู่ดาก อยู่ดาก ค้ำอีก ค้ำอีก
เขียนซื้อ
บ่เห็นหุง
เขียนซื้อของขี่สามตัว
ผ่านอันสายตาอันดีแล้วล่ะครับ มันผ่านมา มันมาย้ายอยู่เฮือนแล้วยังตอบ มันเข็มได้เฉย ที่ดีเราก็ฟังมันผ่านไปแล้ว มันเกี่ยงมาออกมา ไปว่ะ
พุทธศาสนาภรรยาขามไว้เลย ขาขวา
เหยียบ เหยียบเลย ยังเหยียบเลย โอ้ย ยังอยู่ไหนวะ โอ้ย สองขึ้นเลย ขึ้นเลย เอาขึ้นเลย มีสองไปก่อน ไป ของใหญ่ที่สุด เอารอด เก็บทั้งสองตัวเนี่ย จับพูดใส่หมูนี่ เฮ้ย เดี๋ยว
บ่นิ่งคืออันนี้เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาแป๊บนึง
จำมัน
ปึ๊บ
รอ รอ
มาตรงจุดดูดูนะ
เอา 134
2 134 ลบ 21 ครับ ไป
บ่ค่อยเท่า ยิ่งดีแล้ว
ว่าค่อย
ตู้ยกกระตู้ขึ้น จะเอานี่ เย็น ไป
113 ถอน
ไป เอามา เอาเลย เนี่ย ตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด อีก ขึ้นมาเลย
อยู่มาไต่บ่
ขึ้นชั้นสอง เออ มื้อก่อนมาของไผวะ ของแม่ยายแนทบ่
พอกันบ่ครับ ของไอ้ ใครที่ก่อนเลย
มันน้องเรืออยู่บ่
ก่อนนี่บ้านก่อน บ่มันเกียรติ
โอ้เพิ่นเกลียดเพิ่นบ่
แม่น
บ่แม่นของแม่ยายแนทของแม่ยายแนทเบิดแล้วบ่
แม่ไผมีเนี่ย
มัน
ด้านโค้งที่หักศอกมาหั่นบ่
มันน้องเรือนะครับ
น้องเรือโอ้อัน ไอ้แม่ต้องจีวันนี้พ่อขายดอกซุ่มใหญ่อีกรุ่นหนึงอ่ะ
อืม
เกี่ยวสองรุ่นของของ บ้านผู้ร้านเราว่าซุ่มอีกสงกรานต์คือแล้วมีหน้ารถ
มีนาเมษาเนาะ
ไป
จะไปไหน
ท่านไม่ต้อง
138นะครับ 38
เวิง138
138
เออไปนำกันนั่นล่ะ
เอื่อยสิไปเอาดิน
โอ้
ก็จะให้กูว่าไปที่ละไป
เพิ่นก็อยากไปแหล้ว สิยอมบ่
คือไก่เด้อ
เพราะว่าจับจอกมันได้ มันสั่นบ่
ไม่เป็นเหี่ยวเนี่ยส่วนของเก่าของแก่เสียไปหรอกิน
เปลี่ยนปลั๊กเพิ่น
กินไม่ว่า
คันได้ซ้ำตัวนี้เบิดใครอยู่นี่
ไป
ทำเอ้า
ไปมากเลย ไปมากนะ
ว่าได้ยัง ได้จังได๋เขาแดดฮ้อนปานนี้ ได้แต่เช้าพุ่นแล้วมันก็สิจางเบิดตัวไว้มันทำปานนี้
มันคิดได้อยู่คือว่าเขาเป็นเรื่องได้หาเงินบ่ได้อยู่เป็นสองคน
วันนี้กินเด้อเดี๋ยวมันมีเงาเดี๋ยว
น้ำหนักเนาะเนี่ยได้ มันเป็นเรื่อง
ไอ้นี่หิวหมดบ่
เขาเป็นเรื่องแล้ว
เขาง่ายดอก ไปหลายปีพุ่น ไป ก็กิน ละปีกสองปีก ไป
ครับ เจ็ด เจ็ดครับ คอกนี้ คอกนี้จั่งหก ได้สี่ครับ เพิ่นใช้แรงงานบ่หลายเลยครับ แต่ว่าเฒ่าแก่ผมนั่นเพิ่นใช้แรงงานเกือบ 10 คน
เขาก็มีเลยล่ะ
ถ้าหามีก็เข้าไป
ก็ผมบ่เคยบ่พอเนาะ ไป มีอยู่ เอามาใส่เนาะ พยายามคือซอยกันบ่
มองมีอยู่แต่ว่าบ่มีมัน
ตั้งศูนย์เหรอวะ
มาหาหาไม่สนใจ
มันก็คือพอแล้ว เอาอยู่บ่
โอเคมา เอาได้เบิดเลยอยู่ นี่ให้นี่คือนะ
คือแต่มีแนวคือแนวตี
ที่เบ็ด
คือจักหน่อย ไผก็บ่ได้คืออยู่ ไป มา
โอ้ย อัดซีมาบาดนี้ ได้หญ้ามานำ
ฮ้อนแล้วเว้ย เฮ้ย
อย่าดึงเหงื่อออกที่เม็ดเลย เขาจะมา
เฮ้ย
ลองมือได้ใส่อะไรอยู่
ใส่กุญแจ
ใส่โดนละ
กุญแจ
เนี่ย
เอาของงานเอา
อิหยังก่อนนั่น เอา โอ้ ล้อแล่น <laughs> เครื่องทุ่นแรง
คือเห็น
<laughs>
เอาไปใน
ล้อเลื่อน แบบแล่น
113.6 ค่ะ
เอา 14 เนาะ
ค่ะ
ยกเท่าไหร่ ดูอะไร
ดู 20 21 21
วัดแต่ละบุญ
วัดสนอง วัดสนอง
แต่ละดี
แต่ละดี เฮ้ย เฮ้ย
เสาแห้งก่อน
เสาแห้งด้วย
น้ำหมด
เสาแห้ง